ตำรวจทางหลวงที่กาญจนบุรีเขาเจอรถกระบะคันนี้ฮะผิดปกติฮะแล้วรถกระบะคันนี้ซิ่งหนีเลยฮะตำรวจทางหลวงทำไมซิ่งตามฮะคุณผู้ชมฮะเพราะต้องตามจับให้ได้ครับสุดท้ายรถคันนี้คุณผู้ชมฮะ นี่ฮะเราไปดูตอนนี้ก่อนปรากฏตำรวจทางหลวงตามรถกระบะคันนี้ครับคุณผู้ชมครับผมอยู่ที่ถนนทางหลวงหมายเลขสามสองสามครับสายกาญจนบุรีถึงทองผาภูมิเนี่ยแหละปรากฏคุณผู้ชมฮะตำรวจขับตามนี่ฮะแล้วพยายามขับจะปาดหน้าแล้วเพื่อให้หยุดครับคุณผู้ชมครับแต่ปรากฏรถกระบะคันนี้ยังขับต่อฮะยังเร่งเครื่องหนีแล้วก็เลี้ยวซ้ายโอ้โหดูฮะ
โอ้โฮ ฝุ่นตลบเลย อืม
ต่อไปนี้ก็บอกแล้วฮะทุกวันนี้เล่าข่าวไปเหมือนหนังอยู่แล้วฮะ <laughs> เหมือนดูหนังอยู่แล้วสุดท้ายรถคันนี้ครับโอ้โหดูฮะควันฟุ้งเลยฮะ
เออ
สุดท้ายรถคันนี้พอเลี้ยวซ้ายเข้าประตูวัดวังใหญ่ขับเข้าไปในหมู่บ้านจนฝุ่นตลบและที่สำคัญโอ้ยอย่างกับหนังจริงๆขับพุ่งข้ามรางรถไฟเลยแต่สุดท้ายเดี๋ยวไป เจาะตรงไหนจบตรงไหนรู้ไหมคุณผู้ชมปรากฏรถกระบะคันนี้ ท้องรถไปติดค้างบนรางรถไฟฮะตรงสถานีรถไฟวังใหญ่พอดีพอดีแล้วไปต่อไม่ได้แล้วนี่ฮะพอมาโอ้โหคุณผู้ชมไม่ใช่ข้ามรางรถไฟธรรมดาจะข้ามรางรถไฟแบบเนี้ย
โอ้
แล้วปรากฏว่าไงรู้ไหมคุณผู้ชมฮะพอตำรวจทางหลวงลงมาจะควบคุมตัวปรากฏคนขับกระบะเปิดประตูรถวิ่งหนีเข้าไปในป่าอย่างรวดเร็วทิ้งรถเอาไว้เลยและทิ้งรถเอาไว้แสดงว่ามันต้องมีของผิดกฎหมายก็ดูสิฮะพอตำรวจทางหลวง
นั่น อืม
เปิดประตูรถออกมาโอ้โห มีการปลอมแปลงเอกสารราชการเลยฮะทั้งป้ายทะเบียนป้ายภาษีคือป้ายไม่ตรงเลยอะและก็สำเนาคู่มือจดทะเบียนรถ ปรากฏเบาะหลังเจอถุงปุ๋ยสีขาวปิด ทับด้วยถุงพลาสติกสีดำเปิดออกมาโอ้โห ต้องโอ้โหเลยฮะปืนอาก้าสองกระบอกแมกกาซีนสามอันกระสุนปืนอีกยี่สิบสองนัดครับและที่สำคัญไปเจอบัตรประจำตัวประชาชนและใบขับขี่ชื่อว่านายณรงค์อายุสี่สิบห้าปีครับเป็นชาวนครสวรรค์พอเอาบัตรประชาชนไปตรวจสอบข้อมูลประวัติอาชญากรนายณรงค์เคยมีประวัติถูกตำรวจทางหลวงกาญจนบุรีจับมาแล้วฮะนี่ดูเลยฮะคุณผู้ชมข้อหาช่วยเหลือบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองเมื่อปี สองพันสิบห้า มีถูกออกหมายจับข้อหาพรบยาเสพติดที่ศาลจังหวัดนครสวรรค์และพบว่าเกี่ยวข้องกับขบวนการขนแรงงานเถื่อนยาเสพติดและอาวุธสงครามด้วยทีนี้คุณผู้ชม นี่ตัวพี่ฮะน้องชายน้องชายของนายณรงค์กันยายนที่ผ่านมาตำรวจทางหลวงกาญจนบุรีเพิ่งจับเองฮะข้อหาช่วยเหลือบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองด้วยแปลว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ต้องตามตัวนายณรงค์นะเพราะประวัติอาชญากรยาวเหยียดเลยและคราวนี้ถึงขนาดเจออาวุธสงครามเลยครับ